สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดพกสั้น NIGHT CREAWLER นะครับของเข้านะครับเดี๋ยวรีวิวให้อีกครั้งนะครับแบบไวๆนะครับ สินค้าพร้อมซองหนังแกะลายสีดำนะครับผมหนาๆเลยนะไม่มีทะลุแน่นอนนะครับผม มีกระดุมตัวล็อกให้1ตัวนะครับด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมพกพานะครับผม นี่ครับ ปั๊มโลโก้แบรนด์นะครับ NIGHT CREAWLER นะครับเล่มนี้ยาวรวม 10.3 นิ้วนะครับใบมีดเหล็ก 9CR นะครับแข็งแรงทนสนิมนะครับผมสีเงินความยาวใบมีดอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับกว้างอยู่ที่ 1.6 นิ้วสันหนา 4 มิลปลาย slope นะครับ ได้ทรงสวยนะครับผม น้ำหนักเล่มนี้พร้อมปลอก 270 กรัมเท่านั้นนะครับผมพกพาง่ายนะครับผม ด้ามจับนะครับเป็นกาดนะครับกาดเป็นเลสแบบสวมนะครับผมเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับ ไม้แท้สีดำแบบประกบนะครับหมุด2ตัวนะครับผม สวยคมกริบนะครับงานดีนะครับผมเล่มนี้แข็งแรงนะครับ คมกริบแน่นอนนะครับรับประกันความคมให้นะครับผม ราคาเบาๆนะครับเล่มนี้500 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับแจ้งชื่อ EP ได้เลยครับเล่มนี้ EP ที่723นะครับผม สั่งซื้อ EP ที่723นะครับแอดไลน์นะครับผม @manhk ครับ MANHK มีแอดนำหน้านะครับทางไลน์นะครับผมเบอร์โทร 099-021-3034 สะดวกทางไลน์ที่สุดนะครับผม500 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ มีดพกสั้นทรงโบวี่สวยๆเลยครับเล่มนี้พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับจะนำมีดสวยๆมาแบ่งปันให้ทุกวันนะครับผมเล่มนี้เคยขายดีมากนะครับมาใหม่นะครับผมใครชอบจัดไปครับขอบคุณครับ